ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Run Service กันนะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเรื่องของ Run Service ผมจะต้องอธิบายก่อนครับว่าเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเฟรมอยู่นะครับ เฟรมเนี่ยมันก็คือรูปภาพที่เอามาต่อๆกันนะครับจนเหมือนกับว่าภาพเนี่ยมันขยับได้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆไม่ใช่ มันคือรูปภาพหลายๆอันมาต่อๆกันนะครับแล้วเยอะมากด้วยนะครับ เอามาต่อกันเรื่อยๆจนเหมือนกับว่าภาพเนี่ยมันขยับได้จริงๆนะครับ คราวนี้เนี่ย Run Service นะครับจะเข้ามาจัดการเรื่องของเฟรมว่าในแต่ละเฟรมเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะทำการ render อะไรบ้างจะคำนวณอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้เลย คราวนี้ให้คุณสร้างตัวแปรครับที่มีชื่อว่า run service ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ไปครับ game get service run service แล้วก็ให้ใส่อย่างนี้ครับ run service heartbeat connect function delta time นะครับ enter ลงมานะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ตัวหนึ่งครับที่จะรันหลังจากที่เฟรมต่างๆนะครับ มัน render เสร็จแล้วนะครับ อย่างเช่นเฟรมนี้ render เสร็จปุ๊บไอตัวเนี้ยมันก็จะ render ต่อไม่สิ มันจะรันต่อนะครับนี่ heartbeat เนี่ยจะรันต่อ คราวนี้มันจะมีพารามิเตอร์ที่มีชื่อว่า delta time ติดมาด้วย แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่า delta time เนี่ยมันใช้ทำอะไร ตัวของ run service เนี่ยนะครับ มันจะมีอีเวนต์หลายตัวมากๆ แล้วก็มันจะมี method บางตัวที่จะสามารถเอาไปใช้ในเรื่องอื่นได้ด้วยนะครับ คราวนี้ตัวของ heartbeat จะเป็นอีเวนต์ที่รันได้ช้า เพราะว่ามันจะรันหลังจากที่เฟรมนั้นๆเนี่ยมัน render เสร็จไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ render ได้ช้าสุด มันจะมีอีเวนต์บางตัวที่จะรันในระหว่างที่เฟรมเนี่ยกำลัง render อยู่หรือว่ารันก่อนที่เฟรมจะ render ด้วยซ้ำก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไม heartbeat ถึงรันได้ช้าสุดนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับ คราวนี้ไอตัว heartbeat มันจะเป็นตัวที่มัน render ได้ค่อนข้างเร็ว ไม่สิมันรันได้ค่อนข้างเร็วนะครับ อย่างเช่น ผมจะปริ้นนะครับ hello world แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองรันดูนะครับ โอเค เห็นไหมมันจะปริ้นได้เร็วมากๆนะครับนี่ เร็วพอๆกับ while loop เลยนะครับ เผลอๆอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำนะครับนี่ คราวนี้ถามว่าอ้าวแล้วถ้ามันรันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราใช้ while loop ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอนะครับคำตอบก็คือผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดีกว่า while loop ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างเช่น ผมอาจจะใส่ไปนะครับนี่ while task.wait นะครับ แล้วก็ enter ลงมานะครับ print hello world นะครับ คือมันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการที่เราใส่ task.wait อย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นตัวเลขที่มัน fix นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่ตัวเลขก็เถอะนะครับ แต่ว่ามันจะ fix อยู่เหมือนกัน อย่างเช่นอาจจะเป็นเลข 0.00001 หรืออาจจะ02 ก็ได้แล้วแต่นะครับ มันแล้วแต่ว่า task.wait เนี่ยมันเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่ามันจะเป็นตัวเลขที่ fix แล้วกันนะครับ แล้วคราวนี้ด้วยความที่มันเป็นตัวเลขที่ fix แล้ว player แต่ละคนเนี่ยนะครับจะมีความเร็วของคอมพิวเตอร์ที่มันแตกต่างกันออกไป บางคนคอมเร็ว บางคนคอมช้า คราวนี้คนที่คอมช้าเนี่ยก็มันก็จะ render ได้ค่อนข้างกระตุกนะครับ อย่างเช่น ผมอาจจะมี part ใน workspace นะครับนี่มี part อยู่ แล้วก็ใช้ while loop นะครับในการทำให้ part เนี่ยมันขยับไปเรื่อยๆ เป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ คราวนี้คนที่คอมปกติเนี่ยก็จะไม่เจอปัญหา แต่คนที่คอมช้าเนี่ยจะเจอปัญหานะครับ อย่างเช่น part อาจจะแบบหมุนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วอยู่ๆมันก็กระตุกไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมตัว part เนี่ยมัน warp นะครับเนี่ยมัน warp ได้นะครับประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะเกิดปัญหากับ player คนนั้นอีกว่าเฮ้ยเกมมันกระตุกมันเกมมันจะไม่สนุกนะครับประมาณนี้ เราก็เลยควรจะใช้ตัวของ ไอ้ Run Service แทนนะครับ เพราะว่า Run Service เนี่ยมันจะอิงตาม performance ของอุปกรณ์ของ player คนนั้นด้วยนะครับว่าเฮ้ย performance ประมาณเนี้ยจะต้องใช้ delay ประมาณไหนนะครับ มันจะปรับให้นะครับ มันจะไม่ใช่ตัวเลขที่ fix เหมือนกับ while loop นะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ตรงนี้นะครับทุกคนผมลืมอธิบายไปนะครับว่า delta time เนี่ยมันคืออะไร delta time เนี่ยมันคือพารามิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับที่จะใช้ในการบอกว่าเฟรมปัจจุบันกับเฟรมล่าสุดที่มัน render ผ่านมาเนี่ยมันมีระยะเวลาที่ห่างกันแค่ไหนนะครับ อันนั้นก็คือ delta time คราวเนี้ยมันจะมีอีเวนต์อีก 2 ตัวที่ผมแนะนำให้คุณอะศึกษาไว้นะครับว่าเฮ้ยมันใช้งานยังไงนะครับ ก็คือตัวของ step นะครับนี่ step เนี่ย จะมีพารามิเตอร์2ตัวครับ ก็คือ time กับ delta time นะครับ คราวนี้ parameter time นะครับมันคือพารามิเตอร์ที่ จะรันไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นตัวเลขที่บวกไปเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะเวลาของเกมนะครับว่ามัน เกมเนี่ย ดำเนินไปนานเท่าไหร่แล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับประมาณนี้โอเค อันนี้ก็คือ time นะครับคราวนี้ step เนี่ยนะครับมันจะรันได้เร็วกว่า heartbeat เพราะว่ามันจะรันนะครับหลังจากที่ระบบฟิสิกส์ต่างๆเนี่ยมัน render เสร็จไปแล้วนะครับไม่ใช่ render เสร็จแล้วสิก็คือในระหว่างที่ระบบฟิสิกส์ต่างๆกำลัง render อยู่นะครับไอตัวเนี้ยมันก็จะรันมันก็เลยรันได้เร็วกว่าเพราะว่าไอเนี้ยมันรันก่อนนะครับคราวนี้ อันนี้ก็คือส่วนของ step มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ render step render step เนี่ยนะครับจะคล้ายๆกันกับตัวของ heartbeat ก็คือมีพารามิเตอร์ตัวเดียวนะครับก็คือ delta time คราวเนี้ย render step คุณจะสามารถเรียกมันผ่าน local script ได้เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณเรียกผ่าน server script มันจะ error อย่างนี้นะครับ เห็นไหม error เลย คุณก็ต้องเรียกผ่าน local script นะครับ นี่คุณก็สร้าง local script ไว้ใน starter character script นะครับ นี่สร้างมาเลยนะครับ แล้วก็ copy code เอาไปใส่นะครับปึ๊บ ใส่ โอเค ตัวนี้คุณก็ disable ไว้นะครับ disable ไป โอเค นี้ ในนี้คุณก็ลอง print delta time ออกมาก็ได้ครับนี่ delta time นะครับ print ออกมา delta time อ่ะลองปริ้นออกมานะครับ อ่ะ โอเคอ้าวไม่ปริ้นว่ะอ๋อใช่ <laughs> เราไม่ได้เข้าเกมนะครับ เราจะต้องเข้าเกมก่อนเพราะว่า มันเป็น local script นะครับ เราจะต้องเข้าเกมก่อน เห็นไหมคราวเนี้ยมันก็รันได้แล้วนะครับ แล้ว render step เนี่ย จะเป็นตัวที่รันได้เร็วที่สุดด้วยนะครับ มันรันได้เร็วที่สุด เพราะว่ามันจะรันก่อนทุกเฟรมนะครับ ก่อนที่เฟรมจะมีการ render ไอเนี่ยจะรันก่อน ซึ่งถามว่าตัวไหนมันเหมาะกับกรณีไหน อันนี้มันก็ตอบได้ยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเกมของคุณอะเป็นเกมแนวไหน แล้วก็จะได้ใช้ Run Service ในเคสไหน อะไรประมาณเนี้ยคุณก็ลองไป test ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยอีเวนต์ตัวไหนที่มันเหมาะกับเกมเรามากกว่านะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายอีเวนต์นะครับที่เราสามารถใช้งานได้แต่ว่าผมจะสอนแค่ 3 ตัวแล้วกันนะครับที่คุณอะสามารถที่จะเอาไปใช้ต่อยอดได้ทันทีเลยนะครับ